สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมารีวิวเนาะจะเป็นหาชิราสยะแปดเหลี่ยมนะครับตัวนี้จะเป็น ที สิบ เนาะจะเป็น ที สิบ ตีทบนะครับตัวนี้จะเป็นงานสะสมของผมเองนะครับผมจะมาปล่อยให้นะครับซึ่งมีเล่มเดียวนะครับเล่มเดียวผมสั่งทำมา นานแล้วแหละนะเป็นปีแล้วนะครับเก็บสะสมไว้นะครับตัวนี้จะเป็น ที สิบ ตีทบแบบขนนกห้าใบดาบสวย สวยมากสวยมากจริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน จะเป็นตัวนี้ชิราแปดเหลี่ยมนะครับเป็นชิราแปดเหลี่ยมสีดำเนาะติดเขาควายนะครับติดเขาควายกันกระแทกสี่จุดเลย ถ่ายฝักหนึ่งจุดนะครับ ปากฝักแล้วก็ปากด้ามจับหนึ่งจุดนะสองจุดนะครับ แล้วก็ตรงท้ายด้ามจับอีกหนึ่งจุด อ่านี่เลยนะครับขนาดความยาวก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่เซนติเมตรนะครับแบบแน่นๆเลยนะ ไม่มีหลุด นะครับไม่มีเสียงด้วยนะ แน่นๆอ่าเป็นงานสั่งทำมานะครับแน่นๆไม่มีหลุดไม่มีเสียงนะครับตัวนี้อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูใบดาบนะครับ ใบดาบตัวนี้จะเป็น ที สิบ ตีทบนะครับแบบขนนกเนาะ นี่ เห็นไหมเดี๋ยวผมเช็ดน้ำมันก่อน นี่เช็ดเคลือบน้ำมันไว้นะครับ นี่นะครับ เห็นลายไหม ที สิบ ตีทบแบบขนนกนะเดี๋ยวผมจะถ่ายในร้านให้ดูอีกทีนะครับตรงนี้มันอยู่กลางแจ้งเนาะ อ่าเป็นฮาร์มอนแท้แล้วก็ขัดขุ่นด้วยนะครับปลายดาบก็คิสกิแท้เนาะสวยๆเลยนะครับหักเหลี่ยมสวยๆเลยสันหนาอยู่ที่แปดมิลตัวนี้ผมผมสั่งทำมาอยู่ที่ หมื่นสี่พัน นะ หมื่นสี่พัน ผมสั่งทำมา หมื่นสี่พัน แต่วันนี้จะเอามาปล่อยให้ในราคา เก้าพันห้าร้อย <laughs> ไม่มีที่ไหนแล้วนะครับปล่อยให้ในในราคา เก้าพันห้าร้อย นะครับตัวนี้เป็นงานของโนบุนากะเนาะ สั่งทำมาประมาณปีหนึ่งนะครับตัวนี้ เก็บไว้ในร้านโชว์ในร้านอยู่ปีหนึ่งนะครับตัวนี้ อ่า ปล่อยไปในราคา เก้าพันห้าร้อย นะครับ ใครสนใจใครอยากได้เนาะมีแค่เล่มเดียวเท่านั้นเล่มเดียวจริงๆนะครับเล่มเดียวจริงๆตัวนี้เป็น ที สิบ ตีทบแบบขนนก อ่าตัวนี้สวยงามมากนะครับใครสนใจใครอยากได้นะติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับตัวนี้ เก้าพันห้าร้อย นะครับสั่งทำมา หมื่นสี่พัน นะขาย เก้าพันห้าร้อย พอเพราะว่าเอาเก็บสะสมไว้ในร้านนะครับตัวนี้ดูแลค่อนข้างที่จะดี ทาน้ำมันไว้ตลอดทุกเดือนนะครับใครสนใจใครอยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามากันแล้วกันนะครับอ๋อลืมไปลืมแจ้งไปตรงนี้จะมี อ่าจุดสนิมอยู่หนึ่งจุดนะครับตรงนี้เนาะ เห็นไหมเห็นหรือเปล่า ตรงนี้นะครับมีแค่จุดเดียวนะครับตัวนี้ถ้าเอาไปขัดเอาไปให้ช่างขัดก็ได้นะครับสบายๆนะครับช่างเขาทำได้อยู่แล้วนะครับตัวนี้อ่าใครสนใจใครอยากได้นะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัวนี้ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคครับวันนี้ Samurai Thailand ก็มารีวิวงาน เรียกว่าเป็นงานสะสมของแอดมินให้ชมอย่างนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ